โอเค ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ The Wall Street Financial นะครับพบกันอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับมาใน อี พี ที่เจาะลึกออเดอร์ที่สามารถทำกำไรเกือบล้านนะครับ ซึ่งประมาณ แปดแสนหกหมื่น บาท ภายในแค่หนึ่งอาทิตย์ นะฮะที่ทำได้ไม่ใช่หรอกครับ พอร์ตมันใหญ่ <laughs> นะพอร์ตมันใหญ่นะครับ แล้วก็เราทำบวกมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ให้ดูนะจากที่เห็นที่อยู่ข้างบนนี้นะครับ ตั้งแต่ออเดอร์แรกที่อยู่ข้างบนสังเกตไหมว่าเราไม่ค่อยเทรดทองนะครับ เรามาเทรดทองช่วงอะไรครับ Non-Farm Payroll ไม้สุดท้ายที่อยู่ตรงนี้ เห็นไหมที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ ข้างบนเนี่ยจะเป็น เอ ยู ดี ยู เอส ดี เห็นไหมแล้วก็ ยู เอส ดี ซี ดี ที่เราพลาดแล้วก็มาจบที่ลูกรักผมนะครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ที่ไม่รอ ที พี นะ ปิดมือเลยนะครับ ถ้ารอ ที พี น่าจะมีชน ที พี อยู่เหมือนกันนะครับ หรือไม่ชนไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเขาไปดูนะครับ แล้วก็มีทองคำในช่วง Non-Farm Payroll ไม่ได้รักษา risk แต่เป็นการเทรดแบบอะไรครับ เทรดแบบ win rate สูง เออ นะครับ ถ้าพลาดเนี่ยก็เจ็บเยอะ แต่มันกลับมาเห็นไหมบวกนะครับ ตั้ง สองพัน กว่าเหรียญนะครับป่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาเจาะลึกว่าแต่ละออเดอร์เนี่ย ผมคิดยังไง ณ เวลานั้นนะครับ อ่ะ ขออนุญาตนะครับ ชงแวะประตูผมลงมานะครับ อ่า นะครับ เริ่มจากทองคำก่อนเลยแล้วกันนะครับ ออเดอร์นี้นะ ออเดอร์นี้เริ่มจากทองคำก่อนเลยนะครับ ทองคำเนี่ย อ่ะ ขอลบ ขออนุญาตลบแผนนะครับ อ่า ขออนุญาตลบแผนนะครับ อ่ะ ส่วนทองคำเนี่ย ถ้าให้ดูนะครับ ถ้าให้ดูนะ ผมขอมาดูที่ สี่ ชั่วโมง อ่ะ สี่ ชั่วโมงจำได้ว่าออกออเดอร์นะครับ ณ บริเวณนี้เลย ใช่ป่ะ นะครับ ไม้ที่ได้กำไรน้อยสุดนะ ก็คือไม้อะไรนะ ดูก่อนนะครับ น่าจะเป็นไม้ที่ อ่า สองร้อยสิบเก้า เหรียญนะครับ จะอยู่ที่ สี่เก้า อ่ะ สี่เก้า อ่ะ พอประมาณนี้ สี่เก้า อ่า สี่เก้า ตรงนี้เลย โอ้โห ไม้นะ โทนลากเยอะนะ แต่ว่าเปิดอะไรครับ เปิด อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปิด ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เปิด ศูนย์จุดสองห้า ไม่หนักไปนะครับ เนี่ย ผมเริ่มเข้าตรงนี้ แล้วก็วันนั้นที่เราพูดเนาะ เราเอา เอส แอล เนี่ย อยู่แถวนี้นะครับ อยู่แถวนี้ นะฮะ อยู่แถวนี้เลย นะฮะ แล้วก็ ที พี เนี่ย อืม ใช้คำว่า ที พี โดยประมาณเนี่ย ไม่ได้จับจุด แต่ที่แน่ๆเราซอยไม้ลงมาครับ ไม้สอง ไม้สาม อยู่นี่นะครับ ไม้สามนะ แถวนี้ ไม้สี่ ไม้สาม ไม้สี่ใกล้กัน เนี่ย มันอยู่แถวนี้ ประมาณนี้ ปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ ถูกลากนิดหน่อยครับ แต่ scope ของมันเนี่ย ถูกอะไรครับ scope ของมันเนี่ย ถูกวางโครงสร้างไว้แล้วว่า ประมาณนี้มีโอกาสนะครับ ที่จะกลับตัวขึ้นไป แล้วตอนที่มันกลับขึ้นไปนะครับ เท่ากับว่าถ้าเป็นออเดอร์นะครับ ถ้าเป็นออเดอร์เนี่ย ไม้ล่างสุดผมเนี่ยจะบวก นั่นหมายความว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ลักษณะการซอยไม้ นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ นั่นหมายความว่าออเดอร์ทุกออเดอร์ผมเนี่ยกลับไปเป็นบวก แล้วก็แดนผมบวก แต่ต้องใช้เวลานะครับ ผมรอตั้งแต่วันจันทร์นะทุกคนนะ มันหยุดเสาร์อาทิตย์ตามบล็อกใช่ไหม แล้ววันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ วันนี้วันเสาร์นะ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ มันก็ขึ้นมาจริงๆ แล้วทำให้บวกประมาณ สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ แต่ว่าตอนที่มันลงไปนะ มันติดลบถึง อ่าประมาณ หกพัน เหรียญเลยนะทุกคนนะ นี่แหละคือการที่เราไม่ได้รักษา risk แต่ว่า win rate มันสูงก็คือเราเน้นตามเทรนด์แล้วมันกลับมาได้ออเดอร์นี้ก็เลยทำให้เป็นออเดอร์บวก และที่สำคัญคือคนส่วนใหญ่เทรดแบบนี้แหละ เออแต่คำถามคือถ้ามันลงไปเลยล่ะ ถ้ามันลงไปเลยแล้วไม่ได้ตั้งจุดกราฟเสียครับสูญเสียเยอะแน่นอนอ่ะอันเนี้ยประเด็นทองคำจบไปแล้วสำหรับอ่าสี่แผงตรงนี้นะครับสี่แผงตรงนี้นะครับอ่าที่จะเป็นตั้งแต่ สองร้อยสิบเก้า เหรียญ สี่ร้อยแปดสิบ เหรียญไม้ที่ดีที่สุดจะได้ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญตีไปพันเหรียญแต่จริงๆมันจะได้มากกว่านี้ครับ swap ห้าวันนะครับออเดอร์ละร้อยเหรียญ แพงไหมไอ้สองร้อยสิบเก้า เหรียญเนี่ยได้จริงๆคือร้อยเหรียญนะเพราะ swap ร้อยเหรียญน่ะแพงจริงๆนะครับมันเป็นธรรมชาตินะไม่ได้ไม่ได้แพงโบรกนี้นะโบรกอื่นก็ประมาณนี้แหละนะครับแต่ให้ดูว่าโดน swap ไปห้าวันรวดนะครับเพราะถือยาวอ่าเพราะถือยาวอันนี้จบไปแล้วสำหรับออเดอร์แรกนะครับออเดอร์แรกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูออเดอร์สองครับ ข้างบนเลยคือ เอ ยู ดี ยู เอส ดี ข้างบนเลยนะ อ่า เอ ยู ดี ยู เอส ดี เป็นยังไง น่าจะวางไว้อยู่นะครับ อ่านี่ เอ ยู ดี ยู เอส ดี จำได้ไหม เอ ยู ดี ยู เอส ดี เนี่ยทำไมเราถึงเข้าข้างล่างได้แบบเนียนกิฟเลยนะครับ เอส แอล เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ ที พี เท่าไหร่ครับ ที พี หกร้อย จุดนะครับ เออนะครับน่าจะประมาณ แปด ห้า สี่ แปด หก สี่ แปด แปด เจ็ด ห้า แปด แปด หกสิบสี่เหรอ เออน่าจะมันหนึ่งต่อเท่าไหร่เยอะมากเหมือนกันนะแต่ไม่น่าจะเดี๋ยวนะผมปิดประมาณที่ สักครู่ผมปิดไปประมาณอ่าอยู่ที่ห้าสองเจ็ด ห้าสองเจ็ดนะประมาณนี้ห้าสองเจ็ดอยู่ที่ไหน ห้าสองเจ็ด ห้าสองเจ็ด ห้าสองเจ็ดโดยประมาณ นี่ตรงนี้ไหม เออนะครับเป็นหนึ่งต่อประมาณหนึ่งต่อเท่าไหร่เนี่ย แปดสามแปดสองสิบหก เอ๊ะเดี๋ยวนะถูกต้องไหมเนี่ย นะครับเข้าบริเวณหกห้าหนึ่งสามสาม หกห้าหนึ่งสามสามถูกต้องไหมหกห้าอาตีไปใกล้ๆแล้วก็หกห้าห้าโอเคหกห้าห้าสองเจ็ดนะครับ หกห้า ห้าสองเจ็ดถูกต้องแล้วห้าสองเจ็ด โดยประมาณอ่ะปิดประมาณนี้ครับอืมคำถามคือเฮ้ยทำไมเรามาเข้าตรงนี้ล่ะค่อยๆตามนะทุกคนจะได้ประโยชน์นะทำไมเราถึงมาเข้าตรงนี้เพราะหนึ่งชั่วโมงครับ หนึ่งชั่วโมงทุกคนเห็นไหม ผมเนี่ยเข้าตามตรงนี้ครับ นี่เข้าตามรับตรงนี้นะไม่ได้มองตรงนี้เลยนะเข้าตามตรงนี้ครับแล้วถูกลากเนี่ย อ๋อจำได้แล้วผมเข้าที่สามสิบนาที อ่าดูนะเออสามสิบนาทีครับนี่ผมเข้าตามรับตรงนี้อ่าจำได้แล้วออเดอร์นะฮะนี่ผมเข้าที่ตรงนี้ครับสามสิบนาทีโดนลากมาเกือบโดน เอส แอล นะครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับเออขึ้นไปนะแปด ห้า สี่สิบ หนึ่งต่อห้าครับ จบได้อ่าถ้าเราดูนะจากสถานการณ์นะครับที่มันลงมานะครับตอนที่มันลงมาเนี่ย ถ้าให้ดูเนาะ ถามว่า กลัวไหมจริงๆอ่ะผมดูจากหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันผ่านตรงนี้มานะครับรับนี้หนึ่งรับสอง หนึ่งผมก็เลยมาหารับสามสิบนาทีอยู่ที่นี่ถามว่าถ้าโดน เอส แอล เสียใจไหมคำตอบคือมันแค่ หนึ่ง อาร์ เราใช้การเทรด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สามสิบเนี่ย ชนแล้วมันเด้งเนี่ยจริงๆดึงขึ้นนี่ผมบวก หนึ่ง อาร์ แล้วแต่จำได้เลยว่า ออเดอร์นี้ผมน่าจะกินข้าวอยู่ในครัว กินมาม่าอยู่ในครัวนะครับที่อัด vlog ไว้นะครับก็ดันขึ้นนะครับเออมาดูต่อครับสิ่งที่เกิดขึ้นมันลงมาอีกครับก็เตรียมใจไว้ว่าเฮ้ยถ้ามันลงมาเนี่ยยังมีรับนี้นะแต่สิ่งที่กลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหมสิ่งที่กลัวที่สุดกลัวมันลงมาเอารับนี้ครับลงมาเอา เอส แอล นี้แต่ไม่ถึงรับนี้ครับ นั่นแหละทำไมถึงจ้องมากจ้องที่จะเอารับนี้เพราะอะไรครับเพราะเรารู้ว่าสี่ชั่วโมงเนี่ย สี่ชั่วโมงเนี่ยมันยังไม่ทำรับสำคัญเลยแล้วมันมีโอกาสถอดไส้แบบนี้เห็นไหมแล้วเมื่อเวลาที่เราเข้าสามสิบเนี่ย มันก็เลยดันขึ้นแบบนี้ถูกไหมมันก็เลยเป็นที่มาของอะไรครับสี่ชั่วโมงที่มันถอดไส้แบบนี้ขึ้นไป จริงๆตอนขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็อะไรครับเราก็อยากจะปิดแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีขาดทุนมาจริงไหมเออจริงตั้งแต่แสนสามอ่ะจนนี้เราแสนห้าละ นะครับเหรียญนะ นะครับอืมมาดูต่อครับขึ้นมาครับก็เกิดการย่อตัวเห็นไหมแต่ว่าเราไปต่อครับเราไปต่อ จนเกิดอะไรครับ ชน ที พี เห็นไหม logic ง่ายๆครับ logic เหมือนเดิมเหมือนที่สอนเลยคือ มันทำเทรนมันทำอะไรครับเป็นเทรนขาขึ้นแล้วมันกำลังลงมาทำรับสำคัญแล้วก็ดีดขึ้นไปตามปกตินะครับ เอ ยู ดี นี่ผมต้องเปิดทั้งหมดก็คือสามสิบหลอตแต่มันไม่สามารถที่จะเปิดสามสิบหลอตได้เพราะว่าด้วย leverage นะครับผมก็เลยต้องซอยไม้ซอยไม้นะครับเป็น สิบจุดแปดสาม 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 เป็นสามไม้นะครับถึงถึงเปิดได้นะครับก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะอะไรนะฮะอ่ะมาดูต่อครับต่อมาคือ ยู เอส ดี ซี ดี เออ ยู เอส ดี ซี ดี มาดูซิว่าเป็นยังไงอันนี้จำได้แม่นก่อนที่จะไปกินอาหารญี่ปุ่นนะครับผมเข้าออเดอร์นี้ ยู เอส ดี ซี ดี จำได้เลยนะครับนะ ยู เอส ดี ซี ดี เอ่อ ไม่ใช่อันนี้น่าจะแผนอื่น อ่า ไม่ใช่อ่ะ อ่ะ ยู เอส ดี ซี ดี คือตรงนี้นะครับให้ดู ใช่ไหม โอเคใช่แล้วนะครับใช่แล้ว อ่ะนี่คือโซนของ ยู เอส ดี ซี ดี อ่ะสมมติว่าผม back กลับมานะครับ ตอนที่มันยังไม่เกิดเรื่องนะครับตอนที่มันยังไม่เกิดเรื่องเนี่ยกราฟเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ แพ้สองออเดอร์ติดนะกราฟเนี่ยตรงนี้ผมเห็นแล้วว่าตอนนี้กราฟเนี่ยมันมีโอกาสพุ่งขึ้นมาดูนะ แล้วมันก็จะพุ่งขึ้นมาครับหน้างานจริงอย่างนี้เลย พอมันพุ่งขึ้นมาอย่างนี้ทุกคนเห็นไหม ผมเห็นละในสามสิบนาทีเนี่ยตรงนี้มันมีแนวต้านดูนะสามสิบนาทีตรงนี้ ต้านแรกครับผมเข้าไปที่บริเวณตรงนี้ risk หนึ่งต่อสองอ่า risk หนึ่งต่อหนึ่งต่อสามนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบจุดกับสี่ร้อยห้าสิบจุดผมเข้าตรงนี้ครับผมถูกลากครับทันทีไม้สองผมเตรียม standby ตรงนี้ผมเข้าไว้ <coughs> ก่อนที่จะออกไปกินข้าวนะครับแล้วคาดการณ์ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาข้างบนเนี่ยผมก็จะเข้าอีกด้วยความที่แนวโน้มเทรนหลักของสี่ชั่วโมงมันเป็นอะไรครับมันเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับมันเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับแล้วถ้าขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสแตะตรงนี้แล้วร่วงลงเพราะอะไรครับเพราะ day เป็นเทรนขาลงอยู่นะทุกคนนะดูนะเห็นไหม เนี่ย day เป็นเทรนขาลงชัดเจนมากนะครับซึ่งพอผมเข้ามาปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นครับผมถูกลากเกือบโดน เอส แอล ไม้แรกครับเพราะมันแค่หนึ่งร้อยห้าสิบจุดเองแล้วผมครับก็ไปทำนั่นทำนี่กินข้าวครับปรากฏว่าครับ โดนไม้แรกไปแล้ว แล้วก็ไม้สองผมก็โดนครับพอไม้สองโดนผมก็ตั้ง pending order sell ไว้ที่นี่ครับร้อยจุดครับร้อยต่อห้าร้อยก็คือหนึ่งต่อห้าตั้งไว้ข้างบนครับ แล้วปรากฏว่ากราฟมันก็ไปครับมันไม่ถึงสักทีฮะ พอมันไม่ถึงสักทีสิ่งที่ผม ทำคืออะไรครับผมก็เลื่อนไปดูอย่างอื่นตามสไตล์เลยก็คือเราไม่ได้ไปจ้องตลอดเวลาผมก็ดูตัวอื่นครับจนมาเจอลูกรักผมอ่าผมเข้ามาลูกรักน่าจะเจอนะอ่าพอดีเพราะมันเป็นเวลาที่ใกล้กัน อ่าตรงนี้ โอเค ใช่ไหมอันนี้ลูกรัก อ่า ลูกรักแป๊บหนึ่งนะอันนี้คือ อี ยู นะเรามาดูสิ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้สาธิตเนี่ย ทุกคนเห็นกราฟไหมหรืออันนี้มันบัง อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ นะครับเมื่อกี้เห็นมันบังไหม อ่ะกลับมาดูนะครับต่อมาเดี๋ยวดู อี ยู ลูกรักผมก่อนแป๊บหนึ่ง อ่า อี ยู ลูกรักเนี่ยเข้าอยู่ที่หนึ่งเจ็ดหกสามสอง หนึ่งเจ็ดหกสามสองอยู่ไหนนะหนึ่งเจ็ดหกสามสอง อ๋อตรงนี้พอดีเลย อ่านะครับในระหว่างที่ นะครับไม้แรกนะอันนี้คือไม้แรกยังไม่ยังไม่ได้เปิดอีกไม้หนึ่งนะครับอันนี้คือ อี ยู ผมก็เลื่อนไปเห็น อี ยู พอดีทุกคนนะคำถามคืออ้าวแล้วผมเนี่ยทำไมถึงเข้า อี ยู ณบริเวณนี้เห็นไหมทำไมผมถึงเข้า อี ยู ณบริเวณนี้เพราะนี่ครับ หนึ่งชั่วโมงนะมาดูที่หนึ่งชั่วโมงก่อน หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมีรับสำคัญตรงนี้แล้วถ้าลงมาผมก็จะบายครับตรงหนึ่งชั่วโมงตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้ผมก็จะบายครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือดูสามสิบนาทีครับ ผมเห็นแล้วว่ามันจะชนรับสามสิบนาทีก่อนก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันลงมาผมก็จะเอาอีกเป็นสาม รับสำคัญเออผมก็ตั้ง pending ไว้ครับเออผมตั้ง pending ไว้แล้วก็ เอส แอล เนี่ยอยู่ที่ร้อยจุด อ่านะครับร้อยจุดนะครับแล้วก็ ที พี เนี่ยตั้งไว้ว่าเป็นหนึ่งต่อเท่าไหร่นะ หนึ่งต่อห้าตอนแรกนะตอนแรกตั้งไว้เลยครับว่าเป็นหนึ่งต่อห้าตั้งแบบนี้เลย นะครับ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาลงมาเอาออเดอร์ผมจริงๆแล้วก็เกิดการดีดกลับแบบนี้ อ่าเมื่อเกิดการดีดกลับแบบนี้ไปถึงข้างบนเลยนะผมก็ชั่งใจอยู่ว่าตอนนี้ผมบวกแล้วจำได้ว่าบวกประมาณ ห้าพัน ห้าพัน เหรียญ ไม่ปิดก็กะว่าจะไปชนอะไรครับกะว่าจะไปชนอะไรครับ ที พี แต่บังเอิญครับ มันเกิดการอะไรครับเนี่ยเกือบถึงนะเกือบถึงแต่ไม่ถึงครับ เกิดการ side แล้วจำได้ว่ามีโอกาสกดตัวลงมา แล้วเจ้าบังคับหน้าเล่นใน เอ็ม สิบห้า ดูนะ ไม่ถึงเนี่ยลงมาปุ๊บแล้วเจ้าบังคับหน้าเล่นดูนะ การบังคับหน้าเล่นปุ๊บเรียบร้อยครับ เจ้าบังคับหน้าเล่นใน หนึ่ง ชั่วโมงใน สามสิบ นาทีเรียบร้อย แต่ผมก็ยังไม่ cut จำได้ว่าตอนนั้นอยู่บนรถนะครับ ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ครับ คิดว่าลงมาเนี่ยคงลงมายังไม่ถึงนี่หรอก เพราะวันนี้เป็นวันที่ เอ ดี บี ออก เอ ดี พี ออก เอ ดี พี Non Farm อ่ะ ผมคาดการณ์ว่าเดี๋ยวมาแล้วมันก็จะพุ่งขึ้นไป แต่ปรากฏว่าครับ ไปกินข้าวนะ กดตัวลงมาทั้งวันครับ ดูสิไม่มีเบรกเลย ลงมาทั้งวันครับ แล้วผมก็กัน เอส แอล หน้าไม้ไว้ ก็ดูไป สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมต้องอะไรครับ มาเอาหน้าไม้ออก เออ มาเอาหน้าไม้ออกแล้วขยายจาก หนึ่งร้อย เป็น สองร้อย จุดครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อจากที่จะได้เสีย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วกลายเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงเชื่อในเชื่อในแนวรับสำคัญนี้ เพราะถ้ามาดูจาก สี่ ชั่วโมง อ่า ถ้ามาดูจาก สี่ ชั่วโมงนะ มันเป็นรับสำคัญตรงนี้ครับ ของ สี่ ชั่วโมงที่แข็งแรงมากๆ แล้วถ้าเกิดว่ามันเลยมา ถ้าผมได้แนวรับสำคัญที่อยู่ต่ำกว่าแนวรับของ สี่ ชั่วโมงที่เรียกว่าเป็นออเดอร์ที่พรีเมียม เป็นออเดอร์ที่ดีเหนือดี ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญของ time frame ที่เล็กกว่าที่ซึ่งแข็งแรงเหมือนกัน ถ้าเปรียบเทียบมันลงมาชน สี่ ชั่วโมง ถ้ามันลากลงมาข้างล่างนี้ อ่า สมมติว่าถ้ามันลากมาข้างล่างนี้ นั่นหมายความว่า สี่ ชั่วโมงกำลังดึงกราฟกลับจริงไม่จริง กำลังดึงกลับนะ แต่มันกดตัวลงไป แต่ สี่ ชั่วโมงกำลังทำงาน ในขณะเดียวกันเราย่อเข้าไปที่ time frame ที่มันเล็กกว่า เล็กกว่า ไอ้ time frame นั้นแหละจะเป็นจุด take โอเคไหม ชนแล้วเด้งอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่ดี ซึ่งเป็นจุดที่จะทำให้ สี่ ชั่วโมงถอดไส้นั่นเอง เข้าใจ feel ไหม ผมก็เลยต้องย่อไปดูที่ สามสิบ นาที เพื่อที่จะเอารับพวกนี้ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ เอส แอล เนี่ยของอ่าไม้แรกเนี่ยมาอยู่ที่ สองร้อย จุด แล้วก็ หนึ่งร้อย จุดเนี่ยของออเดอร์ใหม่เนี่ยเท่ากัน ผมก็รอครับ ปรากฏว่ามันทุบลงมาครับ จริงๆ แล้วเกือบโดน เอส แอล นะ แต่มีการดีดกลับจาก เอ ดี พี Non Farm ครับ ช่วยเหลือผม แต่ผมอยู่กับแท่งเนี้ยนานมาก อยู่จนแบบลืมอัด vlog อะนะครับ เพราะอะไรครับ ผมรอดูว่ามันเป็นยังไง ผมจำได้ว่ามันขึ้นมาถึงนี่ แล้วมันย่อตัวลงมาถึงนี่ครับ เกือบเมา เอส แอล ผมจำได้ไหม เอ ดี พี Non Farm โคตรงามไส้อะลงมาปุ๊บ และแต่สุดท้ายปิดแท่งแบบนี้ได้ ผมก็สบายใจนะครับ แต่จำได้ว่าแท่งต่อไปเป็นสีแดงแล้วมันย่อตัวลงมา หน้าที่ผมก็คือ ผมเนี่ย โอ้โห นะครับ ก็รอครับ มันขึ้นมาด้านบน ตอนนี้ยังไม่ปิดนะ ขึ้นมาเอา ที พี เนี่ย ผมยังไม่ปิดนะครับ เพราะตอนนั้นก็คือกะขยายขึ้นไปเนี่ยเป็นหนึ่งต่อห้า เออ แต่ปรากฏว่าเฮ้ย ไม่ไหวละ รอขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เราก็บวกมาเยอะแล้วนะ เราบวกมาเป็นหมื่นแล้วนะ เราก็เลยแบบ เฮ้ย เอาตรงเนี้ยเท่ากัน ถ้ามันขึ้นมาก็ถือว่าเราจะปิดให้มันชน ที พี แต่ดูดิ มันกดตัวลงมาครับ ผมก็ยอมแพ้แล้วนะ ตอนนี้ตอนที่มันกดตัวลงมาผมยอมแพ้แล้ว เพราะคาดการณ์ว่าเฮ้ย ถ้ามันมาทุบแบบเนี้ย เอ ดี พี เนี่ย Non Farm ต้องมางัดขึ้นแน่เลย แต่ปรากฏว่าครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ ไม่ยอมลงครับ ผมก็หายใจคอเนี่ยดูดิมันจะลงมาเอา เอส แอล หลายรอบแล้วครับ ดูครับ ปรากฏว่าขึ้นไปชน ที พี ครับ ผมก็เลยตัดสินใจ cut มือนะ ไม่ได้ชน ที พี นะ ผม cut มือครับ ก็เลยเป็นที่มาของอะไรครับ ของ เจ็ดพัน เหรียญกับ เก้าพัน เหรียญนะครับ จบไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ แต่เป้าจริงๆอ่ะเราอยากไปจบที่ สองหมื่น เหรียญนะครับ แต่ปรากฏว่าเราได้กำไรมาทั้งหมด สองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบเก้า เหรียญในอาทิตย์นี้ครับ ในอาทิตย์นี้นะฮะ ต้องบอกว่าจบไปแล้ว อาทิตย์นี้ถามว่าจะเทรดต่อไหมก็เทรดบ้าง อาจจะไม่เทรดแบบหนักหน่วงนะครับ เพราะต้องดูแลพอร์ต แต่ว่าตอนนี้โตมาเป็นแสนห้าแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ตัดดู vlog แล้วกันเนาะ ดู vlog มาแล้วเนี่ย แล้วมาเจอคลิปนี้อีกเนี่ยนะครับ ดู vlog มาแล้วเนี่ย แล้วมาเจอคลิปนี้อีก ผมว่าจะเป็นอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็นคัมภีร์ให้เชื่อมต่อกัน แล้วทำให้เข้าใจง่ายว่าผมคิดยังไงมากขึ้น อ่า โอเคไหมนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนที่ดู ยู ดี ซี ดี จะเห็นไหมหรือ เอ ยู ดี จะเห็นไหมครับ ไอ้ป้ายนี้บังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็น อี พี ที่มาอัปเดตให้ว่าจริงๆ แล้วตอนนั้นคิดอะไรมากกว่านั้นนะครับทำให้รู้เพราะว่าตอนอธิบายก็อาจจะไม่ได้ชี้กราฟ ชี้กราฟเนี่ยนานเกินไปกลัวจะเบื่อกัน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ พบกันครับ เฮ้ยอย่าพึ่ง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  เรายังเหลือยังเหลือการโปรโมทนะฮะ อย่าพึ่งนะฮะ ก็ขออนุญาตนะครับโปรโมทคลาสนะครับคลาสเด็ดนะฮะ เป็นสุดยอดนะครับ การเทรดยาว Academy Box Set ของเรานะครับ ก็คลาสเทรดยาวเรามีคลาสเดียวนะครับ ซึ่งเป็น Academy Box Set ที่มีทั้งหมดคือ สิบสอง ชั่วโมง หก part แต่ว่าก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆ ถ้ามีเนื้อหาใหม่เข้ามาให้นะครับ เป็นการกลับหน้าเล่น เป็นการเทรดตามเจ้า เจ้าอยู่ทางไหน การกลับหน้าอดีตอนาคตปัจจุบันอยู่ในคลาสนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ราคาไม่แพงย่อมเยานะครับ สามหมื่นห้าพัน เหรียญ เฮ้ยไม่ใช่ สามร้อยห้าสิบ เหรียญไหมหรือประมาณหกร้อย เหรียญ ประมาณนั้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เออ นะครับ ทักถามแอดมินได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ